ครับสวัสดีครับสวัสดีผู้ที่เข้ามารับชมทางช่องแจ็คสามัญชนนะครับวันนี้ผมสิมา ต้มอาหารให้หมูครับเดี๋ยวเบิ่งอาหารให้หมูมีหยังแหน่นะครับสำหรับมื้อ นี้ที่เราสิต้มกันนะครับ ตัวนี้ ไปเบิ่งกันครับ ตัวนี้มี เปลือกแคนตาลูป เปลือกแตงกวา สับปะรดแล้วก็เปลือกม่วงนะครับ ครับแล้วตัวนี้ก็เป็น เปลือก ผักกาด แล้วก็ คะน้านะครับผักกาดคะน้า ใส่ไป เวลาใส่ผักนี่อย่าให้มันแน่นนะครับใส่ให้มันแบบกดแล้วก็มีน้ำ หมายถึงคนในมือให้มันน้ำมันมีติด อย่าให้มันแน่นเกินไปครับเวลาแดดมันต้มแล้วมันสิไหม้นะฮะ ตัวนี้เป็นเปลือกผักกาดนะครับ ใส่ประมาณนี้ก่อนนะครับ เปลือกผักกาดนี้พอต้มออกไปแล้วนี่จะมีรสชาติหวานนะฮะ เดี๋ยวผู้ที่ เฮ็ดบ่ต้องเอามือกดคือผมนะครับมันจะมีสารพิษตกค้างตกหยังจั่งซี้นะครับ เอา หยังพวกพลั่วพวกหยังก็ได้กดลงนะครับ พอต้มเสร็จนี่ สิ ปิดฝาทิ้งไว้สักระยะหนึ่งนะครับ ให้มันเดือดนะครับ อีกหนึ่งเคล็ดลับที่ให้ประหยัดไฟนะครับคือ ต้มแล้วก็ ตักเศษผักที่มีอยู่นะครับตักใส่ บ่อไว้ก่อน หม้องที่เก็บอาหารไว้ก่อนนะครับตักเก็บไว้ก่อนแล้วก็เอาเศษผักไปต้มต่อเลยนะครับมันสิประหยัดเพราะว่าน้ำมันก็ยังร้อนอยู่นะครับเดือดอยู่นะครับ เป็นวิธีหนึ่งที่นำมาฝากนะครับ ก็ประมาณอีกชั่วโมง2ชั่วโมงนะครับ ในระยะ หม้อส่ำนี้นะครับ มันก็สิเปื่อยนะครับ เปื่อยแล้วอาจจะเติมเกลือจักนิดนึงลงก็ ถือว่าใช้ได้นะครับ แล้วตอนมันเดือดเดี๋ยวผมสิพาพี่น้องมาเบิ่งกันนะครับแล้วตอนนี้ขออนุญาตไป พักกินข้าวก่อนนะครับนี่ ทิ้งไว้แล้วก็เฮาก็ไปกินข้าวได้เลยนะครับ ไปครับผม ครับผมนี่ก็เป็นผักที่ต้มเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ รอการต้มครั้งที่2นะครับ เพราะว่าผักมันค่อนข้างจะเยอะนะครับ วันนี้ ก็นำมาพักไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ใช้ น้ำเดิมนะครับ ที่ใช้ต้มในครั้งแรกนะครับ ต้มต่ออีกเป็นครั้งที่2นะครับนี่ฮะ เพื่อประหยัดไฟนะครับ ยังไงก็ นำคลิปมาฝากเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมและการติดตามครับ ฝากกดแชร์กด Subscribe นะครับ1ปลายนิ้ว1กำลังใจนะครับที่มอบให้กันนะครับ เพื่อเป็นการสนับสนุนในการทำคลิปในครั้งต่อไปนะครับ ขอบคุณครับผม